รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อโรงเรียนสีเขียวนะพี่โจ้
เย็นสบาย เอออ๋อมขอต้อนรับการเปิดเทอมแบบสดใสกันเลยดีไหมครับน้องอ๋อมครับ
ดีเลยค่ะพี่โจ้อ๋อมนะคะพร้อมแจกความสุขแล้วก็ความสดใสแล้วล่ะค่ะ
โอเคครับงั้นอย่างนี้เรามาเปิดรายการดีกว่าไหมครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปีเจ็ดนะครับรายการที่จะมาตามหาเด็กดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ผ่านสาระความสุขและความสนุกเช่นเคยค่ะและวันนี้นะคะเราสองคนค่ะมาตามหาเด็กดีหรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เจ็ด กันที่โรงเรียนวัดราชโพธิ์ทองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
และรายการสหพัฒน์ให้น้องนะครับก็ดำเนินรายการมาอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะครับและผู้ที่สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
ต้อนรับเปิดเทอมกันด้วยตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันดีกว่าค่ะพี่โจวันนี้นะคะรายการของเราค่ะจะมีสาระและความสนุกขนาดไหนนะคะไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะยังมีสาระความสุขและความสนุกตลอดทั้งรายการเลยนะคะติดตามชมให้ได้ค่ะ
ได้เลยครับพี่เนี่ยตั้งตารอเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปพบกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนที่จะมาเล่าถึงการปลูกฝังน้องๆนะครับให้เป็นคนดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์กันเลยครับ
ครับผมสำหรับโรงเรียนวัดราชโพธิ์ทองนะครับมีปรัชญาประจำโรงเรียนนะครับคือวิชาจรณะสัมปันโนเศรษโถนะครับผู้มีความรู้ดีความประพฤติดีประเสริฐหนักหนาครับครับสำหรับการปลูกฝังเด็กภายในโรงเรียนของเรานะครับเราก็มีการส่งเสริมเด็กนะครับในด้านคุณธรรมเป็นหลักยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมการคัดแยกขยะกิจกรรมยิ้มง่ายไหว้สวยนะครับที่ส่งเสริมคุณธรรมสำหรับนักเรียนของเราสำหรับน้องเนยนะครับฉายแววความเป็นผู้นำก็ได้รับคัดเลือกเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนก็ไว้วางใจนะครับให้เป็นหัวหน้ากิจกรรมคุณธรรมหลายๆกิจกรรมแล้วก็คุมนักเรียนทุกคนให้นักเรียนสามารถอ่านหนังสือออกทุกคนนะครับ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เจ็ด กันแล้วนะครับกับช่วงเด็กดีเพื่อชาติครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะเป็นเด็กดีมีความเป็นผู้นำชื่อว่าน้องเนยค่ะแล้วก็ยังเป็นประธานนักเรียนอีกด้วยนะคะ
โอเคงั้นเราไปตามหากันเลยไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เจ็ด กันแล้วนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุชปานโตอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
และนี่ก็คือน้องเนยนั่นเองนะครับยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเรานะครับทราบมาว่าน้องเนยเนี่ยนะครับมีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นประธานนักเรียนด้วยพี่อยากรู้จังเลยว่าการเป็นประธานนักเรียนเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างครับ
ตอนเช้ายืนเวรกับครูเวร พาน้องๆอ่านหนังสือ พาน้องๆเก็บขยะพื้นที่ที่รับผิดชอบของตนเอง จัดระเบียบแถวน้องๆ ก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธง นำน้องๆทำกิจกรรมหน้าเสาธง
สุดยอดมากๆเลยนะคะน้องเนยค่ะน้องเนยชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ศิลปะและนาฏศิลป์ค่ะ เพราะหนูชอบวาดรูปและการรำไทยค่ะ
นอกจากนี้นะครับน้องเนยยังมีความเป็นจิตอาสาด้วยทำอะไรบ้าง
หนูชอบช่วยเหลือคุณครูและเป็นจิตอาสา ดูแลน้องๆ พาน้องๆอ่านหนังสือค่ะ
และการที่เราเนี่ยได้ช่วยเหลือน้องๆหรือช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันดีต่อตัวเรายังไงครับ
รู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
พี่ออมเห็นด้วยกับน้องเนยจริงๆนะคะพอเราเป็นผู้ให้นะคะเราก็จะรู้สึกมีความสุขนั่นเองนะคะน้องเนยอยู่ที่บ้านเป็นเด็กดียังไงบ้างคะ
ช่วยแม่ตัดผ้ากวาดบ้าน เก็บห้อง ช่วยพ่อหยิบเครื่องมือต่างๆค่ะ
น้องเนยโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นสัตวแพทย์ รักษาสัตว์ที่ป่วยหรือบาดเจ็บค่ะ
พี่อ๋อมและพี่โจ้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เชื่อว่าน้องเนยจะต้องได้เป็นสัตวแพทย์อย่างแน่นอนค่ะมาพูดถึงเรื่องความดีความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะน้องเนยคิดว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์จะต้องเป็นยังไงคะ
ไม่พูดโกหก เก็บเงินได้แล้วนำมาส่งคุณครูค่ะ
และการเป็นเด็กดีและมีความซื่อสัตย์เนี่ยจะดีต่อตัวเรายังไงครับ
ได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ
แล้วน้องเนยคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะมีแต่คนดีแล้วก็คนซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองค่ะ
น้องเนยอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดี คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
ไม่พูดโกหก ไม่ขโมยของคนอื่น มีความซื่อสัตย์ค่ะ
และนี่แหละครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องเนยมากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับทางรายการนะครับขอมอบภาพกลุ่มยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว
และประกาศนียบัตรให้กับน้องเนยไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะพี่โจ้น้องเนยค่ะจะชวนพวกเราไปทำกิจกรรมความดีกันด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษนะครับที่อยากจะเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี เจ็ด นะครับร่วมสนุกนะครับประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์นะครับที่จะส่งเสริมให้น้องๆนะครับเป็นคนดีมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
เป็นกิจกรรมที่อ่อมรอคอยเลยค่ะพี่โจ โดยทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำการแข่งขันเพื่อชิงรางวัลค่ะ โรงเรียนใดที่ทำการแสดงโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุดจำนวน ห้า โรงเรียน ก็จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติไปค่ะ โดยติดตามรุ่นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลได้ใน Facebook Fanpage หลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก ตอนค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะไปร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้น้องๆจากโรงเรียน วัดราชโพธิ์ทอง จังหวัดสมุทรปราการกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ขอบคุณค่ะ
รู้น้อยไม่เกี่ยงงาน คนเราหากมีความรู้น้อยต้องไม่ท้อถอยหรือเลือกงาน เพราะการทำงานคือหนทางเพิ่มความรู้และประสบการณ์
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง ใช่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเราจะไปทำกิจกรรมในชุมชนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยเรามาพูดคุยกับคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรากันก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือคุณครูเจนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูเจนครับ กิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมพับเหรียญโปรยทานค่ะ เพื่อให้น้องๆสามารถพับเหรียญโปรยทานได้ และนำไปสร้างอาชีพได้ค่ะ
ซึ่งพอเราพับเหรียญได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็จะเอาไปบริจาคให้วัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปทำบุญค่ะ
อ่าก็ถือเป็นการแบ่งปันให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ริบบิ้นค่ะ
ค่ะ
กรรไกร แล้วก็ไม้บรรทัด แม็กที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเหรียญโปรยทานค่ะ
มาพูดถึงวิธีการทำนั่นดีกว่านะครับ ขั้นตอนในการทำเหรียญโปรยทานต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เราจะตัดริบบิ้นให้ได้ตามขนาดที่เราจะพับเหรียญนะคะ แล้วก็นำเหรียญใส่ แล้วก็พับตามรูปแบบที่เราพับได้เลยค่ะ
เป็นการสร้างสรรค์กิจกรรมที่สุขใจมากจริงๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆก่อนนะคะ น้องๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้อะไรจากกิจกรรมของเรากันบ้างนะครับ
หนูจะเอาวิธีทำไปสอนคุณพ่อคุณแม่ให้มีรายได้เสริมค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเลย เราละครับ
หนูรู้สึกสนุกและได้ฝึกสมาธิไปในตัวค่ะ
สุดยอดทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยนะครับก็ได้เห็นน้องๆตั้งใจเรียนรู้
ค่ะ
และก็ตั้งใจลงมือทำนะครับกับกิจกรรมที่สร้างสรรค์มากๆครับอย่างการพับเหรียญโปรยทานนั่นเองครับซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ได้ประโยชน์ต่อตนเองด้วยและก็ต่อชุมชนนะครับและยังเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพระหว่างเรียนอีกด้วยนะครับสุดยอดมากๆเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเจนค่ะ ที่พาเรามาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ และขอบคุณน้องๆทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วนะครับพอเห็นน้องๆเนี่ยเป็นเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้นะครับทางรายการของเราครับขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนวัดราชโพธิ์ทองจังหวัดสมุทรปราการกันไปเลยครับเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์ครับ
ค่ะ ช่วงฐานการเรียนรู้
ถึงช่วงเวลาสุขสันต์นะครับกับช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของขยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะหรือการแยกขยะนั่นเองนะครับเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณมนตรีเงินดีจากบริษัทกรีนสกายจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
ครับวันนี้พี่จะมาคุยกับน้องๆครับเรื่องการจัดการหลักการ สาม อาร์ ครับมี R อะไรบ้างวันนี้มี R ที่น้องรู้จักน่าจะคุ้นชินกันคือ R รีอะไรนะ รีไซเคิลส่วนใหญ่แล้วก็คือเหมือนเอาไปขายได้แล้วก็เขาก็จะเอาไปเข้าโรงงานผลิตมาเป็นชิ้นงานใหม่ให้กับ พวกเราได้ใช้อันนั้นคือการรีไซเคิลส่วน re ต่อไป reuse ครับคือการใช้ซ้ำง่ายๆเลยครับเรามีอะไรอยู่สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้อย่างเช่นขวดน้ำโดยปกติเราใส่น้ำใช่ไหมครับอันนี้เราเอาไปปลูกต้นไม้แทนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมันอันสุดท้ายคือ reduce หรือลดการใช้ง่ายๆครับถุงผ้าใช่แทนถุงพลาสติกใช่แล้วอันนั้นคือการลดการใช้ครับไม่ก่อให้เกิดขยะนะครับวันนี้ครับพี่ตีจะชวนน้องๆครับมาทำสมุดจดบันทึกจากกระดาษเหลือใช้เรามาตกแต่งแล้วก็ทำ ดี ไอ วาย ใครอยากทำอะไรตกแต่งยังไงสามารถทำได้น้องๆอยากทำไหมครับ โอ้เยี่ยมมากเลยนั้นเดี๋ยวเราไป ทำกันเลยครับ
มาประดิษฐ์สมุดจดบันทึกจากกระดาษเหลือใช้กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษใช้แล้วด้านเดียว กระดาษแข็งเหลือใช้ กาว กรรไกร เชือก ที่เจาะรู และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีทำก็คือนำกระดาษใช้แล้วด้านเดียวมาพับครึ่ง และตัดตามรอยเตรียมไว้ ตัดกระดาษแข็งเหลือใช้ที่ต้องการทำปกสมุด เจาะรูตามแนวสันปกสมุด และใช้เชือกมัด ตกแต่งสมุดตามจินตนาการ เพียงเท่านี้ก็จะได้สมุดจดบันทึกสุดสร้างสรรค์ไว้ใช้งานให้เกิดประโยชน์แล้วค่ะ ไปดูฝีมือของน้องๆกันบ้างว่าจะออกมาน่ารักน่าใช้ขนาดไหนค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกและดีต่อใจมากๆเลยนะครับที่วันนี้เนี่ยได้เห็นน้องๆนะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะการจัดการขยะนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับทีนี้นะครับเรามาถามคุณมนตรีบ้างดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้รับสาระความรู้และความสนุกอะไรบ้างครับ
ครับผมวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะทั้ง Reduce Reuse แล้วก็ Recycle ซึ่งน้องๆมีพื้นฐานที่ดีมากๆน้องๆสามารถคัดแยกขยะด้วยตนเองได้แล้วก็หวังว่าน้องๆนะครับจะเอาข้อมูลแล้วก็เอาการจัดการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดปริมาณขยะให้กับตนเองแล้วก็โลกนี้ได้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนนะครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงเติมคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาสนุกสนานนะครับกับกิจกรรมสุดหรรษานะครับผมที่น้องๆเนี่ยจะได้เพลิดเพลินไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรม และความซื่อสัตย์ครับกับเกมที่มีชื่อว่าเติมคำปริศนาเด็กดีครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีมทีมละห้าคนซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิตให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพเพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบห้าคำสุภาษิตที่ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะครับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเข้าแข่งขันเราต้องเช็คความพร้อมกันซะหน่อยนะครับผมงั้นขอเริ่มต้นด้วยทีมสีแดงก่อนเลยละกันนะครับผมทีมสีแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับทีมสีแดงและทีมสีชมพูเข้าประจำที่เลยครับ ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ ไปเร็ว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  ไปเร็วกลับไปเร็วกลับไปเร็ว
มาเร็วค่ะมาเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว
ไป เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอาละครับถึงช่วงที่เราจะมาสรุปคำกันแล้วนะครับผมโดยทีมสีแดงของเราครับได้ไปสี่คำครับขอเสียงปรบมือด้วย ส่วนทีมสีชมพูครับได้ไปห้าคำครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
น้องๆเก่งกันมากๆเลยนะคะทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
ถึงช่วงเวลาที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับคำแรกครับน้ำลดตอผุดหมายถึงคนที่มีกำลังมีอำนาจวาสนาแม้จะกระทำความผิดความชั่วก็ไม่มีใครกล้าเปิดเผยแต่เมื่อหมดอำนาจวาสนาความชั่วที่เคยได้ทำไว้ก็จะถูกเปิดเผยขึ้นครับ
ขว้างงูไม่พ้นคอหมายถึงทำอะไรไว้ผลร้ายกลับมาสู่ตัวเองค่ะ
ปลาหมอตายเพราะปากหมายถึงคนที่พูดพล่อยจนได้รับอันตรายหรือคนที่พูดจาไม่ระวังนำความอันตรายหรือความลำบากมาสู่ตนเอง
คลื่นกระทบฝั่งหมายถึงเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างใหญ่โตดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่แต่กลับเงียบหายไปค่ะ
ไม้ซีกงัดไม้ซุงหมายถึงคนที่ไม่มีอำนาจหรือต่ำต้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นฐานะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานลิอาจไปต่อกรคัดค้านกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าก็มีแต่จะเสียเปรียบและอาจทำให้ตัวเองเกิดความเสียหายหรือความอันตรายได้ครับ
จระเข้ขวางคลองหมายถึงคนที่ชอบขัดขวางผู้อื่นคอยกีดกันผู้อื่นไม่ให้กระทำการได้อย่างสะดวกค่ะ
เล่นกับไฟหมายถึงการลองดีลองเสี่ยงกับสิ่งที่เป็นอันตรายหรือผู้ที่มีอำนาจบารมี
หมาห่วงก้างหมายถึงคนที่ชอบหวงของในสิ่งที่ตนไม่มีสิทธิ์ ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว หรือไม่ต้องการแล้ว แต่ก็กันท่าไม่ให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นค่ะ
วัวหายล้อมคอก หมายถึงการคิดแก้ปัญหาหรือป้องกัน หลังจากเกิดความเสียหายขึ้นแล้วครับ
และคำสุดท้ายค่ะพายเรือทวนน้ำหมายถึงการทำอะไรด้วยความยากลำบากค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆสองทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีคลิปดีๆ จากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติมาฝากกันด้วยนะครับ เป็นโครงการที่จะปลูกจิตสำนึกนะครับผมในเรื่องของคุณธรรม แล้วก็ความซื่อสัตย์ให้กับสังคมไทยนั่นเองนะครับ โดยคลิปคลิปนี้ครับจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความซื่อสัตย์ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
ไม่ออก รู้จักครับ รู้จักครับ เออ รู้จักค่ะ
และความซื่อสัตย์คืออะไร
มีความอดทน ไม่โกหก แบบต้องบอกความจริงกับแบบทุกๆคนนะครับ
การทำความดีไม่โกงครับ
ไม่ไปขโมยของคนอื่น พูดจริงทำจริง ไม่โกหกตัวเองครับ ทำตามที่พูดไว้
ไม่หลอกลวงคนอื่นแล้วก็ไม่คิดทรยศค่ะ
กล้าพูดในสิ่งที่เราทำค่ะ ทำที่ตัวเองสัญญาไว้ค่ะ ห้ามลอกเพื่อนแบบไม่หลอกคนแล้วแบบ พูดความจริง
เด็กไร้เดียงสายังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
เกียรติที่สูงไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองอวดอ้าง ถ้าเราทำตัวเหมาะสมกับคนที่มีเกียรติแล้วไม่อวดอ้าง คนอื่นก็จะมอบเกียรติให้เราเอง
ช่วงเมนูเด็กดี
ถึงช่วงเวลาความอร่อยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน มาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
บะหมี่ซื่อสัตย์ผัดไก่กระตากครับ
เมนูของเราในวันนี้นะคะ ชื่อน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ วันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะ
บะหมี่ซื่อสัตย์ครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสครับปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับ
แล้วก็จะมีเนื้อไก่ค่ะ แครอทกะหล่ำปลี กระเทียมแล้วก็ผักชีค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีเครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลอ้อยครับน้ำมันมะพร้าวซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
เรามาเริ่มลวกเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์กันก่อนเลยดีกว่าครับลวกเส้นบะหมี่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้เราได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ
ขั้นต่อไปเราจะมาลงมือผัดกันเลยครับ
เริ่มจากใส่น้ำมันมะพร้าวครับตามด้วยกระเทียมสับครับ ตามด้วยเนื้อไก่ลงไปผัดครับ
และตอนนี้นะครับเนื้อไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
จากนั้นเราจะนำเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ลงไปผัดนะครับ ตามด้วยแครอทครับ กะหล่ำปลีครับ
เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ทำให้เมนูของเรามีสีสันน่ารับประทานด้วยค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ
ตามด้วยน้ำตาลอ้อยครับซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำครับและซีอิ๊วดำครับ
จากนั้นนะครับเราก็ผัดให้เข้ากันครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะ สีสันน่ารับประทานมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วยนะคะ
เราจะเพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆครับ
ตกแต่งจานด้วยผักชีครับ
เมนูของเราในวันนี้นะคะ น่ารับประทานและได้ประโยชน์เต็มๆจานเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดไก่กระต๊ากของเราครับ
งั้นเราไปเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆได้รับประทานกันเลยครับ
น้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดไก่กระต๊ากของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนวัดราชโพธิ์ทองจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นทั้งเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้นะครับก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากส่งต่อความสุขกลับคืนให้กับน้องๆนะครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ Jelly Riches และอุปกรณ์กีฬาจาก Mountain ซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับรวมไปถึงถังขยะแยกประเภทซึ่งทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
ทางรายการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงคุณค่าการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เจ็ด สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
สัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้